สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Accord G10 กันนะครับ นี่เป็น Accord G10 Hybrid ด้วยนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามว่าจะใส่เบรกได้ไหมในเบรกหน้าระบบเบรกจะเหมือนกันไหม ตอบได้เลยตรงนี้นะครับว่าเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็มีใส่กระจังหน้านะดูภายนอกก่อนเนาะ เรียบๆครับ ลูกค้าเจ้าของรถบอกขอใส่สเกิร์ตรอบคันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ มี part โมดูโลนะนี่ นะ หลัง นะครับ ไฟท้ายเขาเรียกอะไรนะก้างปลา รอเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่ร้านทำไปนะครับ คือระบบเบรกนะครับ นี่ เบรกนะครับ วันนี้เป็น Brembo Cadillac แท้นะครับ เป็นเบรกแท้นะครับ นี่6 pot นะครับลูกค้าสั่งทำสี จับด้านนะครับเทาดำเทาดำนะครับตัดโลโก้ CNC Brembo นะครับ นี่ครับตัดลงไปเลยนะครับ หมุดจานนะครับ อันนี้ เป็นหมุด H Bobbin นะครับ จาน T3 นะครับ ใช้3นั่นเองนะครับ ลูกค้าเลือกขนาดจานนะครับ เป็นขนาด365 มิลนะครับ ล้อเป็นขอบ19อ๋อขอบ19นะนี่ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่า จานขนาด365กับล้อ19เป็นยังไงนี้เลยนะครับ ระยะห่างช่วงห่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่เล็กเกินแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับเจ้าของ request มาเลยขอไม่ใหญ่มากนะครับพี่ โอเค นะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ตัวไฮบริดนะ ใครบอกว่าใส่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระบบเบรกไม่จริงครับใช้งานได้ปกติเลยครับ นี่ สนใจก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ